เฮ้ย
รวม
หารวมเลยนะ
ไม่ใช่มาก่อนรวมไม่ใช่
รวมกตันเนี่ยรวม
ไปเลยเว้ยไปพัฒนา ไอ้เหี้ยไปเลยไปเลยไปเลยไปพัฒนา เฮ้ย ไปพัฒนาไปพัฒนา
อะไรกูไม่ไป
ไอ้เหี้ยกูบอกไปพัฒนาไปเลยไปเลยไปเลยไอ้สัส เหี้ย
พูดมาขนาดนี้ ติดน้ำรถติดน้ำ
เออมันน่าจะย้ายไปตั้งนานแล้ว เออกูเห็นแล้ว ตามอย่างเงี้ย
เออปวดคอ
เออเป็น จะเต็มแล้วความจำกูจะเต็มแล้วหน่อย
กระจก
กู
วัดสวยวัดสวยถ่ายวัดก่อน
โดนน้ำไงมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ดังเม็ด โดนน้ำอ่ะเลยมันดัง เอาเฮ้ยนี่ห้องผมเลยเหรอวะตลาดอะไรเงี้ย โอ้น้ำไม่ท่วมเลย
นู้นไอ้เหี้ยในวัดท่วมเลย
ย้ายวัด น้ำลงแล้วนะเดี๋ยวน้ำ
น้ำลงเลยนะ
น่ารัก ลองเปลี่ยนนะครับ
อุ้มเสียไม่อยากให้เปียก
โดดกำแพง
โอ้ยเฮียจะ perfect ไปแล้ว
โดดกำแพง
ไม่ใช่พระนะพระกระโดดเพลง
ดูไม่เชื่อกู
เฮ้ยโอ้ย กระโดดข้ามแล้ว
เฮ้ยเนี่ยมันเกาะรถกระบะเข้ามาก็ได้อะ
มันไม่ฉลาดหรอกมัน ไอ้ตรงพัก